เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex ROM Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา 2,900 Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ 2,000 บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างราคาสมมุติ 2,050 บาทกับ 2,000 บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า 50 บาทเนี่ยเราซื้อ 10 แพ็คเนี่ยก็คือ 500 บาท เราสามารถเอา 500 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้มีคนถามเรื่องเกี่ยวกับใบ craft นะครับ ว่าเราจะหาใบ craft วันหนึ่งให้ได้ประมาณ 150-200 ต่อวันทำยังไงนะครับ เดี๋ยวหมีจะบอกวิธีก่อนเลยนะครับว่าอันเนี้ยหมีฟาร์มของเมื่อวานเนี่ย น่าจะประมาณ 24 ชั่วโมงแหละ หมีจะได้อยู่ เอ๊ะมันอยู่ไหนวะเนี่ยครับ อันเนี้ยหมีฟาร์มเนี่ยเต็มๆเลยนะว่า 24 ชั่วโมง แต่ว่าหมีจะมีไปลาก 2 ชั่วโมง คือกดยาเขียว 4 ขวด สิ่งที่หมีได้เห็นปะใบ craft อาวุธ 73 แล้วก็ 64 คือมีเพื่อนๆถามว่า Chaos กับข้างนอกอันไหนไวกว่ากัน เดี๋ยววันนี้หมีจะอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ คือ Chaos อะเราเอาง่ายๆนะ เราจะฟาร์มใบ craft ไวไม่ไวเนี่ยมันอยู่ที่จำนวนที่เราฆ่าเว้ยอย่างตรงเนี้ย monster เห็นปะ ที่หมีบอกเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย10 กว่าตัว แล้วมันเป็นตัวตีใกล้หมดเลยครับ เห็นปะตัวตีใกล้เนี่ยเวลามันเข้ามาเห็นไหมครับ มันก็จะเข้ามาหมดเลยเห็นปะเราก็ยิงปุ้งเดียวเห็นไหมครับ หายหมดเลยเห็นปะ เราก็จะมีโอกาสได้ไป craft ง่ายกว่า คือเท่าที่หมีฟาร์มนะเว้ยหมีดูแล้วว่า คือข้างบน Chaos กับข้างนอกเนี่ยเปอร์เซ็นต์ drop อะมันไม่ต่าง แต่ว่าที่ทำไมข้างนอกได้เยอะกว่า 1 เพราะว่าเลือด monster น้อยกว่าเยอะครับเดี๋ยวหมีลองล็อกให้ดูเห็นปะ monster level 73เลือด 400,000 แต่ถ้าเกิดเป็น Chaos level 73 มันจะไปประมาณ 500,000 และยิ่งถ้าเกิด monster Chaos ชั้น 5 เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า monster เนี่ยไป 800,000 ซึ่งกว่าจะตาย แต่ถ้าเกิดเรามาฟาร์มข้างนอกเลเวล80 เนี่ย monster จะเลือดแค่ 5-6 แสน นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเขาถึงบอกว่าฟาร์มข้างนอกแล้วได้ใบ craft มากกว่า เดี๋ยวหมีจะลองทดลองฟาร์มให้ดูรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหมีขอ skill cooldown skill ใหม่ก่อน เนี่ย skill เนี้ยหมีจัดมาแล้ว แล้วหมีบอกเลยว่าดีมาก ฟาร์มก็ดีครับ guild war ก็ดี 3-3 ก็ดี แล้วก็โหมด หมดไอ้นั่นอะอะไรนะเวิร์นบอสอะ บอสใหม่อะครับ Chaos ชั้น4อันนี้ก็ดีมากเพราะว่าจุดเกิดเวลาคนตายมันจะไปรวมตรงนั้นใช่ปะเรา skill นี้ยิงเข้าไปโอ้โหแม่งโดนดูดกันหมดอะแล้วเราก็ skill หมูลงหนึ่งทีตายเรียบครับ วิธีฟาร์มง่ายๆครับให้เราหาจุด monster เนี่ยหมีฟาร์มตรงนี้นะอันนี้ไม่งกนะเพื่อนๆมาจุดนี้ได้ <coughs> โทษครับ เนี่ยครับเดี๋ยวทดลองให้ดูเลยนะครับว่าเขาฟาร์มกันยังไงนะครับโผล่มาเนี่ยให้เรากดโหมดซีมิก่อนมันยิงธรรมดาเนาะ ให้เรากดลากมาแค่นี้เองครับ ให้เราได้ monster 2กลุ่มเป็นไปได้3กลุ่มได้ยิ่งดีนะแต่อย่างที่บอกเพื่อนๆต้องมี การปิดเอ้ยเอ้าเหี้ยมันกระโดดทำไมวะอยากให้ monster หลุดนะครับคราวนี้หมีอัดแล้ว skill ดูดมาก่อนเลยปูแวบแวบเห็นไหม monster มันจะรวมจุดเดียวกันหมีก็ใช้3 skill ยิงเปี้ยงเปี้ยง เปี้ยงเป็นไงครับหายเรียบ หมีถึงบอกว่า skill นี้ดีครับเพราะว่ามันจะรวมจุด monster ทำให้ monster เนี่ยมันมาจุดเดียวเว้ยพอมาจุดเดียวอย่างเงี้ยเราก็ยิงง่ายเพราะว่า Rogue มันจะมีจุดอ่อนเรื่องการฟาร์มครับ Rogue skill มันจะเส้นตรงถูกปะมันจะแบบไม่ skill หมู่รอบตัวเหมือนพวกนักดาบหรือ Witch นะครับ ฟาร์มดีสุดหมีก็ยังให้ Witch อยู่นะเพราะว่า Witch ซุก skill แม่งรอบตัวหมดเลยเว้ยเห็นปะ เนี่ยพอเรา skill หมดเห็นปะเราไม่มี skill ยิงรอบตัวเลยเห็นไหม เนี่ยครับแค่นี้เองคือเราเน้นจำนวนครับเน้นจำนวนลากเลยยังมีหมีฟาร์มนะหมีจะกดยาเขียวในวันหนึ่ง4ขวดหมีจะเล่นเองแค่2ชั่วโมงเพราะว่าหมีก็มีงานทำ cast เกมอื่น แล้วก็มีประชุมด้วยหมีจะเล่นแค่2ชั่วโมงคือกด4ขวดแล้วก็อีกประมาณ18ชั่วโมงเนี่ยหมีจะทิ้งฟาร์มเลยเอาแค่กลุ่มเดียวแค่นั้นครับ แต่ว่าเพื่อนๆบางคนเขาอาจจะแบบ เขาขยันนะเขาก็มาลากอย่างนี้ได้แบบไม่มีขวดเขียวมันก็ได้ของเยอะกว่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะแล้วแต่แบบความไอ้นี่เพื่อนๆเลยเราไม่ว่ากันแล้วแต่ความชอบเนาะ เราก็ดูดยิงครับไอ้ยังไอ้ยัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ damage เพื่อนๆต้องถึงด้วยนะแบบประมาณ 3-4 skill แล้วตายเรียบอะไรอย่างเงี้ย ยิ่ง damage เรายิ่ง damage เรายิ่งเยอะเราปิด monster ไวมันก็ไวถูกปะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูความเหมาะสมนะว่าเลเวลกับของเพื่อนๆสามารถปิด monster เนี่ย หมดเลยได้ไหม เนี่ยเห็นปะพยายาม combo 3 skill แล้ว monster ตายหมดเลยอะ แต่อย่างของหมีนี่หมีไม่หมดนะต้องประมาณอีก skill นึงแต่ว่ามัน cooldown อยู่ไม่เป็นไรเราก็ยิงธรรมดาแรงอยู่แล้วเห็นไหม ยิงดอกละประมาณ 40,000 50,000 คีทีก็ 70,000 นะฮะมันก็ ถ้าเพื่อนๆจะฟาร์มแบบหิมะหมีแนะนำให้หาต้มหูเนมเลนบ้าหมีก็ไม่ได้อัพอะไรมากแต่ที่ได้ซ้ำมา2แล้วเนี่ยโจมตีธาตุไม้9ธาตุไม้ก็คือ เพิ่มพลังโจมตีเวลาเราใช้ธาตุไม้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าไปยิงธาตุน้ำแรงนะบางคนยังไม่เข้าใจเนาะ แต่ว่าเราจะต้องใช้ธาตุไม้ยิงธาตุน้ำไงมันก็เลยแรงแค่นั้นครับ เดี๋ยวหมีลองให้ดูอีกตาหนึ่งเนาะเพื่อนๆก็น่าจะแบบ น่าจะ get แล้วแหละ เพราะว่าที่มันได้มากกว่าเพราะว่าเราจำนวนค่าครับไม่มีอะไรเลยจำนวนค่าข้างนอกมันได้เยอะกว่า พอจำนวนค่ามอนเราได้เยอะกว่าเห็นไหมเราก็ได้ใบคราฟเร็วแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลยจริงๆ อันนี้เรื่องการฟาร์มนะครับ สมมุติถ้าเพื่อนๆอยากได้ใบ craft แต่ว่าการที่เพื่อนๆจะมา craft ของรัวๆอย่างนี้ได้เพื่อนๆก็ต้องมี Territe เหลือๆนะ ก็ให้เพื่อนๆไปชั่งใจเองครับ ระหว่างว่าจะฟาร์ม Chaos หรือว่าจะฟาร์มหาใบ craft ข้างนอกเนาะ แต่ถ้าฟาร์ม Chaos เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไหวชั้น5เนี่ย ถ้าเกิดชั้น5ไหวเนี่ยครับ เราจะได้ Territe เนี่ยตกรอบหนึ่ง10นะ อย่างของหมีไปฟาร์มชั้น5เนี่ยหมีได้วันหนึ่ง400บวกนะ Territe อะ ก็คือว่ายิ่งตัวละครเรายิ่งเก่งมันก็ยิ่งได้เยอะเว้ย หมีพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เฮ้ย กดผิด ตอนนี้ 800,000 แล้วมาในส่วนของการหาใบ craft อีกนะครับ ว่าเราควรจะหาที่ไหน แต่ว่าอันนี้หมีเคยพูดแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวหมีขอบอกเพื่อนๆไป เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ไงเนาะ เนี่ยมันจะมีร้านค้าแบนนี่นะครับ บางคนไม่รู้นะ อันนี้หมีขออนุญาตพาไปนะครับ คือง่ายๆถ้าเกิดมันรีนะ เอาง่ายวันหนึ่งเนี่ยหมีสามารถ craft ได้แน่นอน 150 ถึง 200 เลยเว้ยต่อวัน เห็นไหมครับ มันจะมีสูตรป้องกัน 10 ให้เราแลกเนี่ยใบแมมนี่มาแลกทุกสัปดาห์ด้วย เอาง่ายๆนะ อาทิตย์ อย่างอาทิตย์นี้ใช่ป่ะ มันรีอย่างเงี้ย หมีมากดอย่างเงี้ย เห็นป่ะ 20 ใบ หมีฟาร์มเองได้อีกสักประมาณ 130 130 นี่คือฟาร์มกดยาเขียว 4 ขวดนะ 2 ชั่วโมงเล่นเองลาก 2 กลุ่มตลอดเวลา แล้วก็อีกประมาณ 18 ชั่วโมงเนี่ย รวมกันคือ 20 ชั่วโมงเนี่ย หมีจะปล่อยฟาร์มกลุ่มเดียวอย่างเดียวเลย แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องอยู่ที่ damage นะว่าปิดเร็วหรือเปล่า ถ้า damage อ่ะ เพื่อนๆช้ามันจะได้ช้าเว้ย แต่ถ้าเราปิดเร็วได้อ่ะ ของมันก็ยิ่งได้ต่างถูกปะ เพราะเรายิ่งฆ่าไว monster มันก็ยิ่งเกิดไว นี่เดี๋ยวหมีจะแลกเลยนะครับ เห็นไหมได้10 อัน ยังไม่พอว่ะ เดี๋ยวค่อยไปหาแลก เอาง่ายๆอาทิตย์หนึ่งเราต้องมาแลกนี่ก็ได้ 20 ใบแล้ว ต่อไปนะครับ ก็กิจวัตรประจำวัน ซึ่งอันนี้เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าอันนี้เผื่อบางคนไม่รู้ เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกไปเลยแล้วกันนะครับ ก็แค่ทำ quest นะครับ เราก็จะได้เห็นไหมอย่างละ5 อย่างละ5 ก็เป็น 10 แล้ว เอาง่ายๆแบบนี้10 แบบนี้อย่างละ20 แล้ว quest ประจำวันอีก10 ก็กลายเป็น 30 แล้ว หมีพูดถูกป่ะ พอ 30 แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆฟาร์มอย่างหมี 20 ชั่วโมงเงี้ย เราก็จะได้อย่างที่บอกครับ อันนี้คือฟาร์มเลยนะ 20 ชั่วโมง เอาง่ายๆ1วัน 1 วันเนี่ยหมีจะได้ใบ craft เนี่ยแน่นอนเลยเว้ยประมาณ 120 ถึง 160 ต่ออัน แต่นี้ครั้งนั้นคืออยู่ที่ดวงนะเว้ย บางวันหมีก็ฟาร์มได้แค่100เดียว 100เดียวคืออาวุธ 50 craft เสื้อ 50 บางวันก็เสื้อ บางวันก็อาวุธ 70 บางวันก็เสื้อ 30 อันนี้บอกไม่ได้มาแล้วแต่สุ่มเนาะ แต่บางวันเนี่ยอย่างวันนี้หมีดวงดีนะหมีได้ใบอาวุธเนี่ย 83 อัน แล้วก็เกราะ 66 เท่ากับว่าวันนี้หมีจะได้อยู่ประมาณ 149 ถ้ารวมกันคือ 150 แล้วก็มาแลกแบมนี่อีก 20 ไป 170 แล้วก็ quest ประจำวันอีก 10 ก็กลายเป็น 180 เกือบ 200 แล้ว แล้วทำยังไงถึง 200 เดี๋ยวหมีพาไปดูนะครับ จริงๆเพื่อนๆก็น่าบางคนก็รู้แหละ แต่ว่าอันนี้คือบางคนเขาไม่รู้ไง ก็บอกวิธี ก็ให้เราวันหนึ่งเราได้เท่าไหร่เราก็ craft เลยครับ พอเรา craft เสร็จใช่ป่ะ ส่วนใหญ่มันจะออกของ2ดาวกับ3ดาวก็ให้เราย่อยแหลกเลยครับ เพราะว่าของ4ดาวมันไม่ค่อยออกอยู่แล้วถ้าไม่การันตีเนาะ เนี่ยเห็นป่ะหมีจะการันตี65ได้4ดาวแล้ว หมีก็จะมา craft ก่อน64ก่อนเลยครับโอ้โหมันไม่ถึงว่ะเอ้ยเดี๋ยวถึง64โอ้ย64มา65นะโอเค โอเคครับ เห็นป่ะเราจะได้ของ 2-3 ดาวเหลือๆอยู่แล้วครับเพราะนั้นเนี่ยเราเอามาย่อยให้หมดเลยเราก็จะได้ไปครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ดวงเพื่อนๆด้วยนะบางคนดวงดีมันก็ได้เยอะบางคนดวงไม่ดีมันก็ได้น้อย สรุปเห็นไหมครับไม่ได้4ดาวตอนนี้4ดาวการันตีหมีก็จะไปกดที่อาวุธกดแม่งไปเลย383ไม่สนแล้วเว้ย อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาต craft ให้หมดเลยนะหมีจะได้รู้ว่าพอเราย่อยเราย่อยเนี่ยจากของที่เรา craft ไปทั้งหมด100ประมาณ150ครั้งเนี่ยเราจะได้ขยะที่เราไปย่อยของ2ดาวกับ3ดาวได้ไป craft เท่าไหร่ มีขออนุญาตกดให้หมดไปเลยครับเราจะได้รู้ยอดสุทธิที่แท้จริงไปเลยเนาะกดไปเลยครับโอ้โห4ดาวมาไหมฮือโอ้ธนูมาไอ้ธนูลมอ่ะอันนี้ได้ใช้อันนี้ผ่านมีปลื้มมีปลื้ม4ดาวหน่อยดิเพื่อนมันอันเดียวมันใช่เหรอพี่นกเอาสักอันหนึ่งไม่ว่ากัน โอ้โหกูไม่ได้ลุ้นเลยนะเนี่ยให้ลุ้นหน่อย โอ้โห3ดาวล้วนๆเลยนะเพื่อน4ดาวอีกสักอันมันจะเป็นไรไปพี่นกสุดหล่อโอ้โหไม่ได้ครับแต่ไม่เป็นไรเราได้ลมก็ถือว่าเราคุ้มมาก เดี๋ยวมีขออนุญาตค้าไปหมดเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมีจะย่อยของ2ดาวกับ3ดาวให้เพื่อนๆดูเลยว่า มันจะได้กี่อันนะอย่างนี้ดีกว่าเนาะ โอ้แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่าของมันเต็มเลยอะ เห็นไหมครับอันนี้หมีฟาร์มเนี่ยไอคลิปที่แล้วที่เนี่ยหมียังไม่ได้ขายเลยเนี่ยถ้าหมีขายได้หมีขายเหรียญเห็นไหมก็ได้เงิน ล้านนึงอะ เห็นไหมชิวๆโอ้โหสิวๆเงินแบบ สบายแล้วอะตอนเนี้ยเนาะ ยังไม่ขายเงินยังไม่ร้อนยังไม่วอน เดี๋ยวหมีรีบเคลียร์ของแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะได้คราฟให้ดูเลยโอ้ยพวกนี้มันเกะกะว่ะเดี๋ยว ต้องจับกิน เดี๋ยวหมีจะไปทำอันนี้ให้ตันเลยครับเพราะว่า หมีเน้นแต่ธาตุไม้อยู่แล้วไง เดี๋ยวจะบอกเรื่องประดับพวกนี้ถ้าเราอัพขั้นเลื่อนขั้นปลด status ให้เราย่อยให้หมดเลยครับเดี๋ยวแนะนำให้นะครับ เดี๋ยวขอกินเลเวอร์ก่อนครับมันเกะกะมากเลยอ่ะเพื่อน โห4ดาวเดี๋ยวเอาไว้ใช้ประดับอีกประดับหนึ่ง คือเคลียร์พื้นที่อะครับมันเยอะมากตอนนี้ <laughs> หมดแล้วแหละ ต่อไปก็ ย่อย โอ้ไม่มีเข้าเลยวะเข้าแต่เกาะอ๋อตอนแรกหมีครับเกาะก่อนเห็นไหมครับของ2ดาวเห็นไหมมันจะบอกเห็นไหม คือเวลาเดี๋ยวกดใหม่ดีกว่าจะได้เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายๆเวลากดอันนึงเห็นไหมมันจะมีโอกาสได้ใบคราฟ0 1 1ก็คือมีโอกาสย่อยได้กับไม่ได้อันนี้อยู่ที่ดวงครับอันนี้มีบอกไม่ได้เนาะบางวันหมีย่อยอ่ะเปิด150ครั้งแบบนี้แหละ หมีก็ย่อยไปบางวันหมีก็ได้ใบคราฟ50บางวันก็ได้แค่30บางวันก็ได้20ก็มีอันนี้มันดวงพูดยากแต่ของ1ดาวไม่ต้องไปย่อยนะเห็นไหม หมีย่อยไป21อันเห็นไหมใบคราฟโอกาสได้21อันแล้วก็ได้หินตีบวกบานเลย อันนี้คือดวงโคตรซวยครับ21อันออกยังไงวะเพื่อน3อันเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้แปลว่าซวยแหละพี่ ส่วน1ดาวเนี่ยเราเก็บไว้กินเลเวอร์ได้นะครับมันจะช่วย ทำให้เราเลเวอร์ไวดีกว่าเราไปขายอะเนาะไม่ขายเราไม่ได้อะไรเลยเว้ย มือนี่มีคนถามหมีเยอะมากทำไมหมีใช้แบบนี้ใช่ป่ะคือมือลด delay skill อะหมีไม่มีเว้ยหมี craft มานานแล้วด้วยเปิดมาตั้งนานหาไม่ได้ ก็เลยใช้นี่ไปก่อนครับ อุ้ยเพื่อนมา2เวทเลยเฮ้ยเอาเรื่องจัดๆเลยว่ะเพื่อน อันนี้เราก็จดหมายครับเราก็เดี๋ยวหมีย่อยให้ดูเลยนะว่าย่อยทั้งหมดแล้วได้ไปครับเท่าไหร่เดี๋ยวกรุณาเร่งเลยแล้วกัน เต็มซะแล้ว ย่อยต่อครับผม เปิดครับ150อันได้สีฟ้าได้สีดาวมาอันเดียวการันตีด้วยนะถ้าไม่การันตีก็คงไม่ได้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับทั้งหมดเดี๋ยวใบครับ18อัน18อันอือได้4อันดีใจดีไหมเนี่ยไม่เป็นไรครับ แต่อย่าลืมนะเพื่อนๆย่อยไปเนี่ยเพื่อนๆจะได้หินตีบวกด้วยทำให้เราไปตีบวกพลังต่อสู้เราก็ยิ่งเพิ่มถูกไหมใบคราฟแล้วก็เอาเราได้ใบคราฟเราก็พยายามคราฟไปถึง200เพราะว่ามันจะการันตี4ดาวถูกไหมฮะ เอ้ย4ดาวว่ะเอาเรื่องจัดๆเลย โอ้อันนี้ไม่ได้ว่ะอันนี้ตอนนี้ขั้น7ไปมันต้องใช้2ชิ้นแล้วไง เห็นไหมอันเดียวไม่อันนี้หมีไม่กล้ากดนะกลัวแหก เดี๋ยวรอให้ได้สักอันหนึ่งเนาะ อันนี้เพื่อนๆที่เปิดของ4ดาวได้อย่าลืมล็อกนะครับอันนี้เดี๋ยวหมีบอกวิธีล็อกนะบางคนไม่รู้ล็อกบางคนไม่รู้แบบมันล็อกยังไงเว้ยแล้วเผลอไปกินน่ะร้องเลย เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยครับกดเนี้ยครับเห็นนะปุ่มล็อกตรงเนี้ยแค่นั้นเองอย่าลืมล็อกนะบางทีแบบเราง่วงๆเผลอๆไปกดอัพเลเวอร์เล่นอย่างเงี้ยไปกินนี่ชิบหายเลยนะ นี่มีย่อยให้หมดเลยครับ เพราะว่าจริงๆนี่หมีต้องไปกินนะ แต่ว่าเดี๋ยวหมีจะย่อยให้เพื่อนๆดูว่าถ้าเราคราฟ150ทีเนี่ย เราย่อยเราจะได้เท่าไหร่เนาะ ถ้าดวงดียังไงยังไงเราก็ควรได้50ครับ พูดจริงๆหมีพูดถูกป่ะ ตั้ง150ชิ้นอ่ะเพื่อน เฮ้ย1ดาวต้องเก็บไว้กินว่ะ ช่างมันขี้เกียจแล้ว เนี่ยครับใบคราฟ15อันเห็นป่ะ ได้5ต่อ15ก็ดวงยังซวยอยู่เหมือนเดิม แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตกินพวก1ดาวก่อนนะครับ จะได้แบบ ไม่เปลืองพื้นที่เนาะ จะได้เก็บของครบ เก็บกันชาติหนึ่งอะ1ดาวที่ว่าไม่แนะนำย่อย เพราะว่ามันจะได้แค่กล่องคราฟมันไร้ประโยชน์ครับ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้เน้นลมมากเลย มีอัดลมอย่างเดียวตอนนี้ ลมแบบ มันให้น้ำมาวะ อ๋อ มอนสเตอร์ธาตุน้ำมันก็ต้องน้ำอะเนาะ น้ำอ่ะ ทีนี้น่าจะเก็บหมดแล้วครับ เพื่อนๆไม่เสียเวลานะครับ เราจะได้ไปคราฟคืนมาอีก5นะครับ น่าจะย่อยหมดแล้ว โอเค เก็บหมดแล้ว อันนี้ก็เราย่อยๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้ไปคราฟทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ อันนี้อยู่ที่ดวงจริง แต่ว่าอย่างที่บอกเราสุ่มได้ทั้งหมด150ชิ้นน่ะ มันก็ควรจะออก 2-3 ดาวสัก100นึงอ่ะ มันก็ควรจะได้สัก 30-40 ใช่ปะ มันไม่ควรจะต่ำกว่านี้ ย่อยไปครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย 30 ชิ้น ได้ไปครับมา3ชิ้น ดวงครับ ดวง หมดแล้วครับ ต่อไปเรามาดูครับว่าเราหมีได้ใบสุ่มเท่าไหร่นะ จากที่หมีคราฟทั้งหมด150ชิ้น โอ้โห ได้อยู่เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้แปลว่าดวงแย่มากครับ ได้อยู่15ชิ้น ตายแย่เพื่อน ก็เป็นว่าหมีแค่มาแนะนำวิธีการหาใบคราฟนะครับ ก็อันนี้หมีฟาร์มอย่างที่บอกกดยาลาก2กลุ่ม เน้นคือ2กลุ่มและต้องเป็น monster ตีไกล และเราควรมี skill หมู่และ damage ที่ถึงด้วยแบบเปี้ยงเดียวตายหมดอย่างเงี้ย แล้วเราก็ลากใหม่2กลุ่ม แป๊บเดียวครับ ใบคราฟกระจุย ก็ถ้าทำตามวิธีหมีเนี่ยใบคราฟมันจะตกต่อวันเนี่ย แค่เราลากแล้วทำอย่างเงี้ยมันจะได้อย่างต่ำก็100นึงอะอย่างละ50 50อะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาทำ กิจวัตรประจำวันจะได้อย่างละ5 5ก็คือ10ก็เป็น110แล้ว แล้วก็ซื้อแบมนี่อีก แบมนี่ได้อีก20ก็เป็น130แล้วพอ130ให้เรา craft เลยครับ พอเรา craft เสร็จเนี่ย แต่บางทีเพื่อนๆดวงดีอาจจะฟาร์มอาจจะได้120ก็รวมเป็น150แบบของหมีวันนี้เนาะ แล้วพอเพื่อนได้150เพื่อนๆก็ craft เลยครับ พอ craft เสร็จอะของ 2-3 ดาวมันน่าจะได้สักจาก150อะมันน่าจะได้สัก80ถึง100อะเนาะ เราก็เอาไปย่อยให้หมด ถ้าเราโชคดีเราได้ไป craft อีก50เราก็จะได้ไป craft 200แล้วครับ ปิ้ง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  แต่จริงๆบางวันหมีก็ไม่ถึงหรอก บางวันหมีก็ได้ประมาณ150แต่คือ150เนี่ยเราเก็บไปนึงเราก็ไป craft ได้ ก็ถือว่าไวมาก ก็ถือเท่ากับว่าถ้าผู้เล่นทำตามที่วิธีหมีที่หมีบอกเท่ากับว่าวันหนึ่งที่ผู้เล่นก็จะได้อาวุธ4ดาวเลยเห็นไหม แค่ขยันเองครับ อันนี้ไกด์ของหมีหมีจะทำแค่ขยันอย่างเดียวนะ ไม่ต้องเติมตังค์นะ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ก็น่าจะจบสำหรับไกด์หาสูตรอาวุธแล้วก็สูตรเกราะนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาเยอะมาก ซึ่งหมีเข้าใจว่าตอนนี้มันคืออะไรที่สำคัญจริงๆเว้ย เพราะว่าถ้าเรามีเยอะมากเท่าไหร่อย่างเงี้ย เราก็สามารถ craft อาวุธ4ดาวไม่จำกัดหมีพูดถูกป่ะ เพราะว่า Territe ตอนนี้มันถูกอะ Territe 300 ก้อนนี่ตก 50 บาท โอ้ยจิ๊บจิ๊บอะเนาะ หรือว่าเราไม่ซื้อก็ได้ Territe ก็ฟาร์มอย่างที่หมีบอกชั้น5ครับ drop ทีละ10เดี๋ยวหมีขอพาไปเลยแล้วกัน บางคน เฮ้ย ชั้น5อะไร ไม่รู้เรื่องอะไรเลย จริงๆอ่ะมันต้องเรียกว่าอู่ต่อเรือต้องเรียกว่าชั้น2แต่ว่าหมีติดขอเรียกชั้น5แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันต่อกัน เนี่ยที่เนี่ยครับ หลายคนก็อาจจะมาแล้ว แต่ว่าหลายคนอาจจะมาแล้วท้อ เพราะว่ามอนเลือดเยอะมากอย่างที่หมีบอกไงว่า ตอนนี้เราต้องทำเป็นเซตเล็กแล้วเว้ย ผู้เล่นสายฟรีสายเติมไม่เยอะอะ ไม่งั้นเล่นไม่รอดนะ หมีบอกเลย เนี่ยให้ดูอันนี้ตัวแรก 760,000 นะ ให้เพื่อนๆดูก่อน เริ่มแรกก็สยองขวัญแล้ว ตัวที่หมีฟาร์มอยู่คือธาตุน้ำครับ เพราะว่า เด็กธาตุไม้หมีของครบเลยเห็นป่ะเนี่ยเดี๋ยวหมีให้เพื่อนๆดูเห็นป่ะ เนี่ยหมีใส่ไอเนี่ยต้มหูเน็ตลำแค่นี้ครับ แล้วก็ใส่ไม้6ดาว 4ดาวฟ้า แต่ว่าแค่ขั้น1นะ แล้วก็4ดาวของหมีเนี่ยอัด max แล้ว แต่ว่าเรื่องขั้น7อยู่ ก็คือแรงสุดของหมีนะตอนณบรรดาธาตุทุกธาตุตอนนี้เนาะ เห็นไหมครับเลือด 801,000 คือถ้า damage เราไม่ถึงเนี่ย มาชั้นนี้ยากมากครับ เพราะว่าเราจะจบ monster ช้า แล้วกว่า monster จะตายโหนานมากแบบเหนื่อยอะ่ะ หมีก็เลยบอกว่าแนะนำว่าตอนนี้เราควรจะเล่นเป็น deck สาย deck ได้เลยครับ ถ้าผู้เล่นไม่เติมเยอะนะ อันนี้พูดถึงไม่เติมเยอะ แต่ถ้าผู้เล่นเติมเยอะเขาตัดไปได้เลย เพราะว่าเขาใช้มืด เขาใช้มืดกับแสงฟ้าอย่างเงี้ยเลื่อนขั้น10อย่างเงี้ย มันก็แรงนรกแตกอยู่แล้วอะตัวอะไรก็ตายหมดเลยพี่ โอเคนะครับ ก็จบกันไปสำหรับไกด์หาคาบอาวุธนะครับหมีก็พยายามรวบรวมวิธีหาแล้วแหละ ก็ที่คิดได้มันก็มีแค่วิธีแค่นี้เองเว้ย มากกว่านี้มันก็จะมี quest นะครับ ที่ทำรายวันอ่ะมันก็จะมีเพิ่มอยู่ แต่อันนั้นมันก็ไม่ได้ทุกวันไงถูกป่ะ อันนี้หมีพูดถึงว่าเราหาทุกวันนะ แล้วเพื่อนๆลองดูนะ สมมติหมีฟาร์ม Chaos ใช่ป่ะบอก monster ตายตัวหนึ่งอย่างเงี้ย กว่าจะตายกลุ่มหนึ่ง5ตัวเลือด800,000มีถามนิดนึงหมีไปฟาร์ม monster แบบหิมะตะเกียเลเวลพอเลยหมียิงแป๊บเดียวตาย10ตัวกลับแบบเนี้ยกว่าจะตาย20มี5ตัว เพื่อนๆว่าใบ craft มันต่างกันเพราะแบบนี้นี่ไงจำนวนค่ามันต่างกันมากเว้ย แล้วถามบอกว่าอ้าว Chaos ไม่ฟาร์ม2กลุ่มเหรอคะอ้าวได้ครับเพื่อนๆลองดูก่อนว่ามันก็มีคนมาฟาร์มแล้วแบบบางทีอย่างเงี้ยเราไปฟาร์ม2กลุ่มขึ้นมามันมีปัญหาคือบางคนเขาไม่มีที่ฟาร์มหรือพูดถูกปะพอเขาไม่มีที่ฟาร์มเกิดอะไรขึ้นบางคนหัวแดงเลยครับโอ้ยเฮียมึงอยากฟาร์ม2กลุ่มมึงเห็นแก่ตัวเปิดแดงใส่แม่งเลยละกัน คืออันนี้มีเห็นเยอะมากเว้ยไอทะเลาะด่ากันหน้าโลกเรื่องแบบเนี้ยเพราะนั้นหมีเลยแนะนำว่าถ้าเราคิดจะเอา2กลุ่มจริงเรามาข้างนอกดีกว่าใจเขาใจเราเนาะ อันนี้แนะนำเฉยๆแนะนำเฉยๆแต่ว่าไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องทำตาม <laughs> แค่แบบว่าเราก็ใช่ปะมันก็สร้างสรรค์อะ แบบใจเขาใจเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับก็จบกันไปนะครับสำหรับไกด์หาใบคราฟอาวุธนะครับแล้วก็ใบเกาะเนาะซึ่งหมีพยายามแล้วพยายามรวบรวมวิธีที่หาจริงอันนี้หมีพูดถึงนะถ้าหมีฟาร์ม Chaos 20 ชั่วโมงหมีจะได้ใบคราฟกับเสื้อเนี่ยประมาณ25อย่างละ25เป็น50 50แต่ถ้าหมีฟาร์มข้างนอกหมีจะได้ประมาณ100ถึง130อันนี้แล้วแต่ดวงนะแล้วแต่ดวงเลย แต่ว่าขี้หมูขี้หมาฟาร์มข้างนอกหมีได้ทุกวันเว้ยรวมๆอ่ะอาวุธกับเกาะเนี่ยประมาณ100อันนี้หมีได้แน่นอนแน่ ก็ยังไงขอให้เพื่อนๆคาบูส4ดาวได้เยอะๆนะครับแล้วขอให้เพื่อนๆทุกคนเลื่อนขั้น10กันได้ทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ทุกคนอุตส่าห์ตามมาติดตามแล้วก็ตามดูแล้วก็อย่างที่หมีบอกว่าถ้าอยากให้หมีทำไกด์แนวเกี่ยวกับ Ni no Kuni ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube ได้นะครับหมีไล่ทำให้หมดอ่ะหมีเป็นคนคุยง่าย แต่ว่าอาจจะเป็นตามคิวนิดนึงนะเพราะว่ามีคนขอหมีตอนนี้ที่หมีอ่านอ่ะหมีไปจดอ่ะที่เขาขอเนี่ยน่าจะ10แล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามไล่คือเอาง่ายๆใครขอก่อนหมีก็ทำให้ก่อนแค่นั้นเองครับ ครับผมแล้วเจอกันนะครับ